ใจมันคิดถึงเธอทุกวันเมื่อไรที่เรากลับมาหากันใจมันหายแบบเลยเที่ยวไปแล้วว่าโปรเปรตัวเธอรวนเร หากมีใจใครคนใหม่
ครับนี่หลับครับ หลับคาดนตรีครับ แล้วก็มีการกลนด้วยนะครับ ฮามากๆ นี่ครับเครื่องเสียงนะครับ ดูนะครับคนกลนะครับเดี๋ยวเราจะซูมไปใกล้ๆนะครับ เป็นไงครับเสียงฟังชัดไหมครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ไม่ชัดขอฟังอีกที
อาจจะทุกคนที่มีกิ๊กกิ๊กกันทุกคนนะ
เป็นไงครับฟังชัดไหมครับ เขาบอกว่าเขาไม่กลนะครับ แต่ในจริงแล้วนอนครับเขาไม่รู้ตัวนะครับ
อยากทำแทน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาฟังสักหนึ่งซิงเกิลครับ
แต่ไปที่เรา ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน เมื่อได้ที่เห็น เขาและเธอ
แม่ คลิปนี้ครับน่าลง YouTube มากมาก จะให้อายเลยนะครับ งั้นแค่นี้พอก่อนนะครับ Thank you.
ดูเธอสูงกัน